สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แย่งซีนแม่ ชมพู่ อุ้มท้องเที่ยวฟินแลนด์ สวีตสามี สายฟ้าพายุ มีแย่งซีน ชมพู่ อุ้มท้อง ยกครอบครัวไปท่องเที่ยวเขาดาวที่ยุโรปประเทศฟินแลนด์ รับอากาศหนาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สำหรับคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยาเอฮาเกต และสามีน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ได้พาลูกแฝดน้องสายฟ้าน้องพายุ ไปสัมผัสความเย็นกับการเล่นหิมะ โดยชมพู่ได้โพสต์รูปภาพบรรยากาศระหว่างการท่องเที่ยว และการทำกิจกรรม พร้อมเขียนแคปชั่น บรรยายวันที่อากาศหนาวติดลบ พื้นปกคลุมไปด้วยหิมะว่า ไม่ไหวบอกไหว ในขณะที่อุ้มท้องลูกสาวครรภ์หกเดือน จนชาวเน็ตชื่นชมด้วยความสตรอง ส่วนทางด้านพ่อน็อตและน้องสายฟ้าน้องพายุก็ได้เล่นหิมะด้วยกัน รวมถึงถ่ายรูปภาพความประทับใจในช่วงวันหยุดพักผ่อนที่แสนจะอบอุ่น ใครเห็นเป็นต้องชมลูกแฝดกับภาพที่เล่นหิมะด้วยความสนุกสนาน ทั้งยังลงไปนอนกลิ้งกับพื้น เรียกว่าลูกๆแย่งซีนความหวานพ่อกับแม่ไปเลยทีเดียว ทั้งนี้ชาวโซเชียลต่างโฟกัสในความซุกซนของน้องสายฟ้าน้องพายุ ต่างคอมเมนต์แซวกันสนั่นไอจีว่า น่ารักเกินไปแล้วยุ แป้นแหลนมาก ทำไมน่ารักแบบนี้ครับ ยุแฮปปี้ สายฟ้า ยิ่งโตยิ่งหล่อ ส่วนพายุ ยิ่งโตยิ่งน่ารัก อยากหยิกแก้มจังเลย เห็นแล้วหมั่นเขี้ยว หล่อมากครับ คงฟินมากใช่ไหม ยุนอนตรงไหนก็ได้ ยุสะดวกแบบนี้ พายุครับ เป็นอุ๋งอุ๋งเหรอครับ น่ารักแท้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ